เอาไว้ใส่ขวดหมูนะคุณบอย
อืม
เอาใส่แกงข้าวอะ
อืม กินปลาอร่อยนะ
สวัสดีทุกคนตอนเช้าด้วยผมตัวตอนนี้เรากินข้าวเตรียมตัวเข้างาน
ไม่ละน้องอะไรไม่หมดเลย
นี่ผมได้ไข่ต้ม
กินหมดเลย
ผมได้ทำการใส่ซอสแล้วก็ใส่พริกไทยนะผมทุกคน
ดูดูไข่
ดูช่างกิ้ง
พวกหนูอ่ะ
กำลังกินข้าวลุงกรนะ
หนูนาเนี่ย
นี่แล้วทุกคนทุกคนกำลังกินข้าวกันอยู่ครับผม
หนูนาจริงๆนะเอาหนูนาจริงๆในนาเลยนะ หนูนาจริงนะ มันไม่จำเป็นต้องไปใส่ต้องอะไรหรอก ตัวมันเองก็อร่อย
ข้าว
ย่างเฉยๆก็อร่อยอร่อย
อื้อหือ
เว้ยจริงเปล่า
ผมใส่พริกไทยแล้วก็ซอสโคตรอร่อยทุกคน
เอาคนมาย่างไฟ
เข้ากันมาก
มันก็อร่อยแล้ว
ถ้าเขาจะย่างอะมันต้องได้เยอะจริงๆ
อื้อหือ
อืม นะ
ถ้าเขาจะย่างอะมันต้องได้เยอะจริง
อ่าจะสำลัก อื้อหืออร่อย
บ้านผมได้ตัวสองตัวขึ้นมาก็
อืม
เอามาก่อไฟย่างมา หนูนาเนี่ยไม่เป็นหนูที่ กระดูกไม่แข็งและตัวก็ไม่
ๆเออ
ตัวก็ไม่ใหญ่สักเท่าไหร่ ตัวกำลังสวยๆเราไม่เอาหนูพุกไงเราไม่เอาหนูพุกไง
โอ้ คุณพร
เราไม่เอาหนู
ถ้าตัวนี้ใหญ่กว่าแก้วนี้อีกนะ
สุดยอด
เราไม่เอาหนูพุกอันนั้นพุกใหญ่
ยังไงขอให้พ่อแม่พี่น้องที่รักกันทุกคนกินข้าวกันอย่างอร่อยด้วยผม
อันนั้นหนูนา
หนูพุกตัวเล็ก
ทุกคน
นะ
เป็นโอเค อืม
พุกนี่ตัวใหญ่หนูพุก
หนูพุกตัวเล็ก
ไอ้ตาโต